ตอนนี้มัน เพิ่มมาจน9แผ่นละตอนนี้
ต่อวัน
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 โอ้โห
ครับ
ก็คือเพิ่มทุกวันทุกวัน
ครับพอมาวันนี้ผมดูแล้วมันน่าจะเกิน9แน่นอน
ค่ะ
ครับน้ำยางของเรา
อืม ปกติที่ผ่านมามันไม่เพิ่มเหรอคะคุณชวน ที่ไม่ได้เคยใช้โอทูมันเป็นยังไง
มันจะเพิ่มช้ามากเลยถ้าเพิ่มก็เพิ่มช้า
โอ้ไม่ได้เพิ่มทุกวันทุกวันแบบนี้
ครับ ครับครับมันจะเพิ่มช้ามันจะห่างหลายหลายวัน
อืม ค่ะ
ฮะแต่นี่คือมันวันต่อวันครับผม
ทุกวันเลย ทุกวันเลยนะคะท่านผู้ชม
ครับผมดีมากเลย
แบบนี้ก็ถือว่าได้ผลดี
ครับประทับใจจริงครับตัวนี้ครับผม
ประทับใจ
เข้มข้น
อืม ทีนี้ในการดูแลตรงนี้นะคะ คุณประธานบุตรเกตเนี่ยที่เป็น upline ก็มาช่วยให้คำแนะนำแล้วมีการโทรพูดคุยกันต่อเนื่องเห็นว่า
ครับ
โทรมาถามข่าวว่าเป็นยังไงใช่ไหมคุณประธานมาคุยกับท่านผู้ชมอีกทีหนึ่งค่ะเชิญตรงนี้ค่ะ คุณประธานบุตรเกตนะคะ เป็น upline
ก็ในส่วนของทีม O2 เรา
ค่ะค่ะ
ก็จะมีการ
ดูแล
ดูแล ผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์เราจะ
ถึงเราจะอยู่ห่างไกลกันแต่ก็จะมีการคุยทางโทรศัพท์
ครับ ครับ
โทรมาหาคุณชวนใช่ไหม
ก็เป็น ครับเป็นยังไงบ้างอะไรบ้างพวกนี้ครับ
ครับผม ครับ
ค่ะ แล้วน้องเขาบอกว่าไงบ้าง
ครับ ก็ดีใจที่มาเห็นกับตาว่าคุณภาพยางดีและน้ำยางออกดีครับก็
ดิอืม อืม
เราเป็นผู้แนะนำเราก็ภูมิใจครับ
อืม
ครับผม
ค่ะ พี่แก้วล่ะคะ
ภูมิใจมากเลยครับเพราะว่าเห็นผลิตภัณฑ์ตรงเนี้ย
อืม อืม
น้ำยางออกดีมากเลยค่ะแล้วก็ขาว
อืม ค่ะ
สวย
ค่ะ
แล้วก็ไอ้ต้นยางนี่ก็ผิวสมบูรณ์ค่ะ
สมบูรณ์ อืม
เวลากรีดเนี่ยเห็นเขากรีดก็กรีดลงมาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
เนียนไม่สะดุด
ไม่สะดุดค่ะ
ไม่สะดุด อืม
เขากรีดเนียนไม่สะดุดนะ
ทีนี้คุณชวนในฐานะว่าเป็นเจ้าของสวนยางที่นี่เลย
ครับ
ใช่ไหมมาดูแลเต็มที่เลย
ครับผม
ผลผลิตออกมาอย่างนี้มีความรู้สึกยังไง
ก็ ดีใจครับดีใจแล้วก็
ค่ะ อืม
คิดว่าเราจะทำตรงนี้ไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ครับผมจะทำให้ดีที่สุดฮะ
อืม ค่ะ คุณชวนคะวันนี้มีเกษตรกรทางบ้านนะคะ
ครับผม
ปลูกยางพาราก็มีปลูกพืชอย่างอื่นก็มีหลายๆอย่างเลยนะคะ วันนี้คุณชวนใช้ได้ผลแล้ว พี่อยากจะให้คุณชวนฝากบอกไปถึงท่านผู้ชมทางบ้านที่ยังไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ คุณชวน เชิญเลยค่ะ
ครับ คือขอแนะนำเลยนะครับว่าตัวนี้ดีจริงๆครับเพราะใช้แล้วประทับใจแน่นอน
ค่ะ
ครับผลผลิตเพิ่ม
อืม
แล้วก็ อะไรต่างๆนี่ก็จะดีขึ้นครับผม
อืม ไปในทางที่ดีทุกสิ่งทุกอย่าง
ในทางที่ดีครับ
ค่ะ อย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นนั่นแหละคะว่าจะดีไม่ดียังไงนะคะ พี่แก้วอ้าว เป็นยังไง พี่เป็นคนดูแลตรงนี้
<laughs> ประทับใจมากเลยค่ะเนี่ยขอเชิญพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะคะ ลองหันมาทดลองใช้ O2 Super Premium ตรงนี้หน่อยนะคะว่าถ้าเราใช้ไปแล้วแล้วผลผลิตตรงนี้มันจะเป็นยังไง
ค่ะ อ่า
ก็ขอเชิญนะคะ
อืม
ขอเชิญทดลองดูนะคะว่า
ค่ะไม่ลองก็ไม่รู้ใช่ไหม
พอ
ไม่เราไม่รู้ครับผม
ไม่ลองไม่รู้ค่ะเราจะประทับใจยังไง
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราได้ลองใช้แล้วค่ะ
ค่ะ ประธานอีกคนนึงอ้าว
ก็
upline
ฝ
เชิญหน่อยค่ะ เดี๋ยวบังต้นไม้คุณชวน ท่านผู้ชมมองไม่เห็นหน้า
ากบอกผู้ชมทางบ้านนะครับอยากให้เปิดใจรองรับกับสิ่งใหม่ๆนะครับ การเปลี่ยนแปลงในการใช้ผลิตภัณฑ์ครั้งนี้ จะทำให้ทุกท่าน ประสบ แต่ความสุขนะครับเพราะว่า1ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะครับก็
ค่ะ
ถ้าผู้ใดสนใจก็ติดต่อได้ครับกับทีมงานของพี่ชลธิภานะครับ
ค่ะ
ครับผม
เอาคุณชวนเจ้าของสวนมีเบอร์ไหมคะ
ครับผม มีครับผม
บอกท่านผู้ชมเลย
ครับ 0839938032 ครับ
ค่ะ
ครับ
ครูแก้ว
ของครูแก้วก็ 0861902910 ค่ะ
ค่ะโทรมาได้เลยนะคะมาสอบถามเลยว่ามันจริงมันเท็จยังไงนะคะท่านผู้ชมแล้วท่านก็จะไม่ผิดหวังอย่างที่เห็นในวันนี้แหละค่ะ
ถามดูก็ได้ครับผม หรือจะมาดูที่สวนเลยก็ได้ครับ
อยู่ที่ไหนสวนอยู่ที่ไหนคุณชวน
อยู่ที่อำเภอนาน้อยฮะ
หมู่บ้านเลยคะ
หมู่บ้านไอ้ทุ่งมงคล
ค่ะ
ครับผม
จะมาที่นี่เลยก็ได้
ตำบล
ครับ
ยินดีต้อนรับ
ศรีสุโธ
ยินดีต้อนรับครับ
ค่ะ ถ้าอยู่ใกล้ก็มาดูได้เลยนะคะถ้าอยู่ไกลมาไม่ได้ก็โทรเข้ามา
โทรเข้ามาได้
ค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะนำผลิตภัณฑ์ของโอทูไปใช้ท่านก็จะได้ผลผลิตดีๆงามๆแบบนี้แล้วก็มีโอกาสที่จะรวยรวยรวยเหมือนคุณชวน
ครับผม
ค่ะวันนี้นะคะเราทั้ง4คนก็ต้องลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เมื่อหนุ่มกลับบ้านก็พบว่าบ้านทุ่งดินกันดารเปลี่ยนไป เพราะใครๆรู้จักใช้สารปรับสภาพดินด้วยโอทูฟลาโวกาสารอินทรีย์ที่สกัดเข้มข้นเปลี่ยนสภาพดินให้มีค่าความเป็นกลางช่วยให้ปลูกพืชได้งามทั้งพืชสวนพืชไร่และช่วยย่อยสลายฟางข้าวรวมถึงเมล็ดวัชพืชที่อยู่ในดิน
ถ้าหนุ่มอยากรู้ว่าบ้านทุ่งดินกันดารเปลี่ยนเป็นบ้านทุ่งดินดำได้ยังไง ลองเอาโอทูฟราวก้าไปใช้ดูสิจ๊ะ
คือเวลาที่คุณผู้หญิงดูดีเนี่ย
ไปเร็วไปทำงานก่อนเร็วนะ
คุณผู้ชายเขาก็ไม่อยากไปไหนหรอกครับ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริม F
ใช้โอทูได้ผลอย่างไร ผมจะบอกให้แล้วช่วยไปบอกต่อ ใช้ได้เลยอย่ามัวลีรอมั่นใจเลยนออย่าได้ลังเล โอทูอาหารเสริมวิเศษหลายประเทศจัดให้เป็นเกรดเอ เพื่อนพ้องพี่น้องหาเฮ เราไม่ลังเลใช้โอทูได้เลย เราต้องทำตามขั้นตอนอย่าใจร้อนลัดขั้นตอนนะเธอ ต้องคำนึงนึกถึงเสมออย่าได้พลั้งเผลอกับคำเปรียบเปรย โอทูใช้ให้ถูกวิธีเพราะมีซีซีเป็นคำเฉลย1 ซีซีต่อน้ำ10 ลิตรเลยฉีดพ่นได้เฉยเสบยอุรา มาหมู่เฮาชาวสวนขอเชิญชวน คุณลุงคุณป้า เร็วเข้าชาวเกษตรของไทย
ค่ะตอนนี้เรายังอยู่ที่จังหวัดน่านนะคะ
รีบตัดสินใจใช้โอทูดีกว่า
เราแอบมาดูข้าวของเกษตรกรที่เคยใช้ผลิตภัณฑ์โอทูค่ะ
เป็นอินทรีย์ไม่มีอันตราย
ปรากฏว่ามาแล้วไม่เจอเจ้าของนา ไม่รู้เจ้าของนาไปไหนแต่สิ่งที่พวกเราดีใจและก็ภูมิใจมากๆเลย ดูเลยนะคะ วันนี้โอ้โหสวยมากเลย เป็นนาข้าวของใครนะครูแก้ว
ของคุณณรงค์ค่ะ
ค่ะ
ณรงค์บ้านทับม่านค่ะตำบลบัวใหญ่อำเภอนาน้อยค่ะ
จังหวัดน่าน
จังหวัดน่านค่ะ
คือเราสุ่มมาไม่ได้นัดหมายกับเจ้าของแปลงนาใช่ไหมแวะมาดูโอ้โหได้ผลผลิตดีมากเลย
ค่ะค่ะ ค่ะ
เกษตรกรเอาอะไรมาใช้บ้างนะพี่แก้ว
อ๋อใช้โอทู ซูเปอร์พรีเมียมค่ะ
ค่ะขวดนี้เลยเอาท่านผู้ชมดูหน่อยค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะต้องคุยกับคุณพี่อีกทีนึงคือขวดนี้ที่เอามาใช้
ค่ะใช่ค่ะ
ซึ่งมีทีมฉีดเรานะคะ คุณประธานและคุณสุวิทย์เป็นคนฉีดพ่นเอง เราก็จะมีภาพให้ดูว่าจริงเท็จยังไง คุณประธานมาดูผลงานของคุณที่มาดูแลนาข้าวให้กับเกษตรกร
ครับ ครับ
เป็นยังไง
ก็ถือว่าสุดยอดมากเลยครับ
แต่เรามาวันนี้ไม่เจอเจ้าของนาไม่รู้คุณณรงค์ไปไหน
ครับ ถือว่าสุดยอดมากเลยครับ
นี่คือข้าวนะคะ ผลผลิตที่ออกมา
ครับ
เป็นยังไงบ้าง
ก็คือเห็นแล้วประทับใจอะครับเพราะว่าการใช้ผลิตภัณฑ์ของโอทูอ่ะคือเราจะดูจากใบไม่ได้เลยเราต้องดูจากรวงเพราะว่าใบธงก็ยังสมบูรณ์อยู่เลย
ค่ะ ใบธงยังเขียว
ครับยังเขียวอยู่เลย
บ่งบอกถึงว่าต้นข้าวยังมีการสังเคราะห์แสงและปรุงอาหารยังมีธาตุอาหารที่จะไป
ใช่ครับ
บำรุงนะคะบำรุงเมล็ดข้าวให้เต่งเพิ่มขึ้นมาอีก
ใช่ครับ ครับเต็งแล้วก็เต็มทุกเมล็ดเลย
เต็มทุกเมล็ด
จะไม่มีรีบมันเลย
ค่ะ
ครับ
ท่านผู้ชมนะคะ
ครับ
เข้ามาดูนะคะเดี๋ยวต้องตามมาดูใกล้ๆว่า
ครับ
เต่งทุกเมล็ดที่คุณประธานเขาพูดนะคะว่าเป็นยังไง
ครับ ครับ
นี่คือผลท่านผู้ชมคะเราก็ต้องมาคุยกับคุณสุวิทย์อีกคนหนึ่งที่เป็นคนมาดูแลตรงนี้
ครับ ใช่ครับ
ฉีดพ่นด้วยตัวเอง
ครับ
ผสมปุ๋ยเม็ดด้วยตัวเองด้ว่ยวันนั้นพวกเรามีการคลุกปุ๋ยเม็ดแล้วก็นำมาหว่าน
ใช ใช่
ทั้งเม็ดทั้งน้ำเราดูแลให้ทุกอย่างเลยกับแปลงนาคุณณรงค์
ใช่ครับ ใช่ครับ
คุณสุวิทย์ให้ความเห็นตรงนี้หน่อยกับท่านผู้ชม
เมื่อผมมาดูเปรียบเทียบกับเกษตรกรท่านอื่นนะครับที่ไม่ได้ใช้เนาะคือตอนนี้เขาเก็บเกี่ยวไปเรียบร้อยแล้วเพราะว่าใบอะไรแห้งหมดแล้วรวงก็ยังแห้งหมดละก็คือมาเปรียบเทียบกับคุณณรงค์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม
มาดูแล้วคือใบยังเขียวอยู่เลยครับยังตั้งอยู่ก็คือจะมีการสังเคราะห์แสงและปรุงอาหารอยู่แสดงว่าข้าวก็ยังเก็บเกี่ยวไม่ได้
อืม อืม อ่า
ต้องรอให้เต็มไม่เต็มหน่วยก่อน
หมายถึงว่า
ก็คือจะสมบูรณ์กว่านี้อีก
ข้าวเราดูวันนี้ยังสมบูรณ์ก็สมบูรณ์ดีแต่จริงๆ
เปรียบเทียบกับที่เขาเกี่ยวไปแล้วเนี่ยก็ยังสมบูรณ์กว่าที่เขาเกี่ยวไปแล้วแต่ว่าเขายังสมบูรณ์กว่านี้อีก
ค่ะ ก็หมายถึงว่าข้าวของคุณณรงค์จะต้องสมบูรณ์กว่านี้อีกนะคะเปรียบเทียบคนที่เขาเก็บเกี่ยวไปแล้วมันไม่ใช่อย่างนี้เลย
ครับ ครับ ใช่ ครับ
ค่ะดีใจไหมเนี่ย
คือเขา โอ้ดีใจกับเขามากเลยครับ
ดีใจมาก
ครับ
ต้องมาถามอีกท่านหนึ่งยืนอยู่ข้างๆชลธิภานี่แหละชื่อพี่อะไรนะคะ
สมศักดิ์ครับ
สวัสดีค่ะพี่สมศักดิ์เป็นเกษตรกรที่ยังไม่เคยใช้โอทู มาทำไมเนี่ย มาขโมยข้าวเขาเหรอ
ก็เห็นเขา
เขาว่ายังไง
ยืนชมข้าวเขาว่าข้าวสวยผมก็เลยแวะมาดูครับ
เห็นทีมงานโอทูยืนอยู่ใช่ไหมก็เลยเดินขึ้นมา
ครับผม ครับผม
ว่ายืนทำอะไรกัน
ครับยืนทำอะไรกัน
ค่ะ ก็มาดูทีมงานของเราได้เอาผลิตภัณฑ์โอทูทั้งแบบน้ำแบบเม็ดนะคะเป็นสารปรับสภาพดินมาใช้ด้วยแล้วมันได้ผลดีก็เลยขึ้นมาดูแต่ปรากฏว่าไม่เจอคุณณรงค์
ครับผม
ชื่อพี่อะไรนะ
สมศักดิ์ครับ
พี่สมศักดิ์รู้จักพี่ณรงค์ไหม
รู้จักครับ
แล้วเขาไปไหนวันเนี้ย
ก็ได้ข่าวว่าเขาไปนวดข้าวอยู่ครับ
ไปนวดข้าวแล้วคุณสมศักดิ์ไม่ไปนวดเขาเหรอ
ครับ ผม
ไม่มีนาข้าว
ไม่มีนาข้าวเขาไม่ได้ทำนาครับ
แต่
ที่ถืออยู่คืออะไร
ก็เห็นเขาบอกว่าก็เป็นชื่อ O2 นะครับ
ไปเอามาจากไหนไม่เคยใช้โอทูไปขโมยใครมา
ก็กำลังสนใจอยู่ครับที่ว่าจะใช้อยู่ครับ
นึกว่าไปขโมยของครูแก้วเห็นครูแก้วบรรทุกใส่รถมาเต็มเลย ตั้งหลายหลัง
ค่ะ
คือคุณสมศักดิ์ไปขโมยมาอนุญาตให้ถือใช่ไหม
ค่ะอนุญาตให้ถือค่ะ
นี่คุณสมศักดิ์คือตัว O2 Super Premium ผลิตภัณฑ์ใหม่ของ O2 ที่ให้ผลผลิตชัดเจนมากๆเลยตรงนี้นะคะเป็นนวัตกรรมใหม่หลายๆคนใช้แล้วประทับใจกันมากเลยของคุณสมศักดิ์ปลูกพืชอะไรบ้าง
ผมปลูกยางครับยางพาราครับ
ยางพาราแล้วอะไรจ๊ะ
ครับผม ก็มียางพาราอย่างเดียวครับตอนนี้มีข้าวโพดกับยางพาราที่ทำอยู่
จ้ะ สนใจไหม
ก็กำลังศึกษาดูครับว่าจะเอาไปใช้ดีไหม
แล้วดูแล้วจะใช้ดีหรือไม่ใช้ดี
ก็คิดว่าจะใช้ครับก็มาเห็นแล้วมาเห็นวันนี้แล้วว่าจะใช้ครับ
ค่ะ
ค่ะอันนี้เป็นเพียงนาข้าวแต่ผลผลิตกับยางพาราโอ้โหนะคะเดี๋ยวคุณสมศักดิ์ต้องไปดูนะคะถ้ามีโอกาสก็ต้องไปดูด้วยกัน
ครับผม
จะแน่ขนาดไหนผลิตภัณฑ์โอทูช่วยเกษตรกรได้จริงๆเลยนะคะท่านผู้ชมนะคะดูแล้วสวยมากงามมากเลยนะคะไม่เพียงแค่นี้นะคะเรายังจะพาท่านผู้ชมไปติดตามผลงานหลายๆอย่างที่เกษตรกรได้นำผลิตภัณฑ์โอทูไปใช้บอกได้เลยว่าไม่ผิดหวังสักอย่างนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องติดตามไปดูกันในช่วงหน้าค่ะ
เมื่อหนุ่มกลับบ้านก็พบว่าบ้านทุ่งดินกันดารเปลี่ยนไป เพราะใครๆรู้จักใช้สารปรับสภาพดินด้วยโอทูฟลาโวกาสารอินทรีย์ที่สกัดเข้มข้นเปลี่ยนสภาพดินให้มีค่าความเป็นกลางช่วยให้ปลูกพืชได้งามทั้งพืชสวนพืชไร่และช่วยย่อยสลายฟางข้าวรวมถึงเมล็ดวัชพืชที่อยู่ในดิน
ถ้าหนุ่มอยากรู้ว่าบ้านทุ่งดินกันดารเปลี่ยนเป็นบ้านทุ่งดินดำได้ยังไง ลองเอาโอทูฟราวก้าไปใช้ดูสิจ๊ะ
คือเวลาที่น้องหมวยดูดีเนี่ย
กล้าดียังไงกับการมาให้ดอกไม้แฟนฉันเนี่ยมันยิ้มมันยิ้มขึ้นเลยขึ้นโอ้โหเฮ้ยแกจมูกแดงมันจะหอม
พี่เบิ้มเขาก็หวงอย่างนี้แหละครับ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริม F2 โทรเลย